สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอคลิปสอนวิธีการใช้งานเว็บไซต์ Binance เบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราโอนเหรียญจาก Exchange อื่นนะครับ หรือ เว็บไซต์อื่นนะครับ เข้ามาที่ Exchange Binance เหรียญของเรานะครับ จะเข้าอยู่ในส่วนของ Wallet นะครับ และอยู่ในส่วนของ Fiat and Spot นะครับ ไม่ว่าเราจะโอนเหรียญไหนเข้ามานะครับ เหรียญของเราจะอยู่ในส่วนนี้เป็นอันดับแรกนะครับ และเราต้องดูต่อนะครับว่าเราจะซื้อหรือเราจะขาย ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อนะครับ เราก็ไปกดดู ในส่วนของ Market นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ เหรียญที่เราต้องการเทรด นะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เราไปกดดูในส่วนของ Spot Market นะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่เทรดสินทรัพย์นะครับ อัตรา1ต่อ1นะครับ แล้วให้เราดูว่าเราจะเทรดคู่กับเหรียญไหนนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะ ไปเทรดคู่กับเหรียญ BUSD นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเลือกเทรด BTC คู่กับ BUSD นะครับ ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ หน้าการซื้อขายของ คู่สกุลเงิน Bitcoin นะครับ เทรดคู่กับ BUSD นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะตั้งออเดอร์รอในการซื้อ เหรียญนะครับ ให้เราตั้งราคา นะครับ โดยใช้การออกออเดอร์เป็นแบบ limit นะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะตั้งออเดอร์อยู่ที่ราคาไหนนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะตั้งออเดอร์อยู่ที่ราคา 40,000 BUSD นะครับ และผมจะซื้อ ด้วยจำนวนเงินทุนนะครับ ประมาณ 30% ของ เงินที่ผมมีทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนอยู่ที่ 80 BUSD นะครับ แล้ว เราก็กด buy ได้เลยนะครับ หลังจากนั้น ออเดอร์ของเราที่เราตั้งนะครับ ก็จะถูกเปิดอยู่ในส่วนของ Open Order นะครับ เมื่อราคาลงมาถึงราคาที่เรารอรับซื้อนะครับ ก็คือราคา 40,000 BUSD ครับ ออเดอร์ที่เราจะได้นะครับ ก็คือจะเป็นจำนวนที่เรารอซื้อ นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมจะกด cancel นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากตั้งออเดอร์ ในการซื้อ รอนะครับ ให้เรากดที่ Market นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกจำนวนที่เราต้องการซื้อนะครับ ก็คือเป็นเงินทุนกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินทุนทั้งหมดนะครับ และให้เรากด buy BTC ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการซื้อโดยที่ เราซื้อราคาตลาดณตอนนั้นนะครับ แต่ถ้า เราอยากใช้เหรียญ USDT ในการเทรดคู่กับสกุลเงินนะครับ ให้เราไปดูเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ Market นะครับ และให้เราคลิกในส่วนของ Spot Market นะครับ แล้วให้เราเลือกคู่เทรดนะครับ เป็น USDT นะครับ ก็จะปรากฏ เหรียญคริปโตที่เทรดคู่กับ USDT ขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็เลือกว่าเราเทรดคู่เหรียญไหน นะครับ ตรงนี้ผมจะเข้าหน้ากราฟ Bitcoin เทรดคู่ USDT นะครับ สำหรับบางคนนะครับ อาจจะมีคำถามนะครับว่า เทรดคู่ USDT กับเทรดคู่ BUSD ต่างกันยังไงนะครับ เทรดคู่ BUSD นะครับ ก็ถ้าเราตั้งออเดอร์ ในแบบ limit นะครับ ตั้งรอ ออเดอร์ ในราคาที่เราต้องการนะครับ โดยที่เราไม่ได้ซื้อแบบ Market นะครับ ก็จะช่วยประหยัดค่าธรรมเนียมในการเทรด ไปได้นะครับ เพราะว่าเราใช้เหรียญของ Binance ในการเทรดคู่นะครับ สำหรับใครนะครับที่ มีคำถามนะครับ ก็สามารถทักมาตามลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือใครที่ ต้องการติดตามข้อมูลในการเทรดคริปโตนะครับ ก็กดลิงก์กลุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการใช้ระบบ robot ระบบ Copy Trade หรือระบบการให้สัญญาณซื้อขายหรือ Signal นะครับ ก็ติดต่อมาได้จากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ถูกอกถูกใจนะครับ การทำคลิปของผมก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับทางผมได้เลยนะครับ และในอนาคตนะครับ ผมก็จะทำคลิปอื่นๆ ออกมาเพิ่มเติมให้นะครับ ขอบคุณมากครับ